อันนี้กินอะไรอ่ะ
ซอยจุ
ซอยจุ
หนูจะดูไว้ไงแล้วก็ไปทำให้พี่รักกินเพราะพี่รักชอบ
ไม่อยากกิน ไม่อยากกินซอยจุอ่ะ อยากซอยหนูอะอยากซอยหนูอ่ะ
อยากซอยหนูอ่ะ
เว้ยเว้ยคิมิโนโตะคิมิโนโตะ
มีคนอยู่นะครับตรงนี้
ที่รักแข่งนี้สิที่รักแข่งนี้นะวางมือนะคะปึ๊บ
ที่รักเก่งเลยอ่ะ
จะแทงให้ดู
ทำเขาผิดอะไรมาปะวะ
ที่รัก
จ๋า
ที่รักมานั่งอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
มานั่งเล่นโทรศัพท์
อยากจะถลกจะเกินเนี่ยอยากจะถลกจะเกินเนี่ย ทำไมแต่งตัวเซ็กซี่จังล่ะ
君の虜になってしまえばきっと
เหลือในห้องอ่ะ อยากลองรู้จัก ได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับบีค่ะ
โน้ตค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยา นะคะเรามาเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่า บอกเลยว่าทริปนี้นะคะมากับเดอะแก๊งนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ครบ เพราะว่าพี่ๆบางช่องก็ติดงาน
ติดธุระกัน
เออติดธุระกันก็เลยแบบมากันแค่สี่ช่องอะไรอย่างนี้วันนี้นะคะเราสองคนจะไม่มาแกล้งกันอีกคลิปนี้เราจะแกล้ง
เออ
newday สมใจอยาก mos mammos
ถูกต้อง ก็จะแกล้งแบบว่าคลั่งรักอะ
ปลอมมันคือการมันคือปลอมอะเข้าใจไหม
จ๋า เรามาดูปฏิกิริยาเพื่อนๆว่าจะเลี่ยนจะอ้วกหรือจะอะไร
เพราะว่าคู่เรานะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะว่าจะว่าจะเป็นคู่แบบมีรอนมันแทงอะไม่ใช่
เดี๋ยวไปให้คนดูดีกว่าว่าเราจะทำแบบไหน
เออว่าเพื่อนๆจะมีอาการยังไงนะคะ ทุกคน
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นแบบผิวพรรณเปล่งปลั่งแบบนี้นะฮะ
ยังไม่ต้องมาหวานตอนนี้ได้ไหมเลยไม่ได้แกล้งตอนนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ซ้อมหวานแกล้งเพื่อนๆแต่เนี้ยดูในคอมเมนต์น่ะหลายคอมเมนต์แล้วพี่บีสวยขึ้นจังหน้าใสขึ้นหน้าขาวขึ้นหน้าหวานขึ้น หน้าลิงขึ้น
ผิดละ
น่ารักขึ้น
เออ
เออ อยากจะถามพี่บีว่าทำอะไรทำไมถึงหน้าขาวหน้าใสขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็คือเอาง่ายๆเลย ถือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวจะบอกต่อนะคะ
อืม
สิ่งดีๆ เพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามบีมาเนี่ยก็จะเห็นว่าหน้าบีเนี่ยพังมากมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะ
อ่าช่วง
ที่เราไปช่วยน้ำท่วม
เออ
นะคะ คือสาเหตุเลยนะคะ เพราะว่าแดดร้อนเจอน้ำเน่าแล้วก็ใส่แมสตลอดแล้วมันอับนะคะ เจอแดดแรงๆก็มีฝ้าแอบขึ้นนะคะ ทุกคนบีมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งคือบีอะใช้มาตลอดนะคะทุกคนจะบอกว่ามันคืออะไร
ใช่
คือตัวนี้เลยนะคะทุกคนพร Bright Beauty ที ดี Glow Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องรอยสิวรอยดำฝังลึกกระจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าเอาง่ายๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปก่อนกับหลังใช้ดีกว่า จะบอกว่าสรรพคุณตัวเนี้ยดียังไง คือจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะ ที่บ้านอะที่แบบว่าใช้แล้วอะซองที่ยังเก็บไว้อะมีหลายซองมากแต่ว่ามาทริปนี้บีก็เลยพกแบบซองมานะคะ
อ่ะ อืม
เพราะว่ามันพกพาง่าย เคลียร์ทุกปัญหาจุดด้วยเซรั่มพรสุดยอดของส่วนผสม จากกูต้าบูซีเหนือกว่าวิตามินซี สิบห้า เท่าเลยนะคะ ทุกคนที่สำคัญนะคะ ซึมง่ายไม่เหนอะหนะหน้าด้วยนะคะ มีวิตามิน บี สาม และ สาม ดี ไฮยาลูรอน ใครนะคะที่มีปัญหาสิวแบบบีนะคะ รอยสิวรอยดำรอยแดงแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย บอกเลยว่าพรไบบิวตี้ ที ดี Glow Serum ตัวนี้เนี่ยเอาอยู่ทุกจุดนะคะ และที่สำคัญหาซื้อได้ง่ายมากค่ะพี่โน้ต
ที่ไหนบ้างครับ
หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ และที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกเขาไม่ได้มีแค่แบบซองค่ะ เขามีแบบขวดด้วย คือแบบขวดนะคะ ก็สำหรับแบบเอาไว้ใช้ที่บ้านใช่ไหม
ถูกต้อง
แบบซองก็ไว้พกพานะคะ แล้วก็ซองน่ารักมากพกพาง่ายสีชมพูนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เอาอยู่ทุกจุดค่ะ เดี๋ยวเราไปแกล้งเพื่อนเพื่อนดีกว่า ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ยัง โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้เพื่อนๆนะอยู่ด้านล่างแล้วอุ้ยยัง
สองก่อนคลั่งรักกันน่ะแบบ รักกันใหม่ๆแบบว่าปานจะกลืนกลินเออ ไปแกล้งทีละช่องเลยทุกคน
newday ก่อนเลย newday กำลังทำกับข้าว ทำอะไรกันจ๊ะ
ทำน้ำจิ้มซอยจุจ้า
เฮ้ยซอยจุ้เลยเหรอ
ใช่เหรอทำน้ำจิ้มปกติ
เผื่อจะไปทำกินที่บ้าน
โอ้เราเราทำสรรหาทำกินหรอก
เราอย่ามาใช่ไหม
ที่รัก
อะไรเพื่อน
จะอ้วก
ดูออก
อันนี้กินอะไรอ่ะ
ซอยจุ
ซอยจุ
หนูจะดูไว้ไงแล้วก็ไปทำให้ที่รักกินเพราะที่รักชอบเออแต่
ไม่อยากกิน ไม่อยากกินซอยจุอ่ะอยากซอยหนูอะอยากซอยหนูอ่ะ
อยากซอยหนูอะ
君の虜になってしまえばきっと。
เออเออคิมิโนโตะคิมิโนโตะคิมิโนโตะลำคาญไปไกลๆไป
เออ
โอ้ย
โอ้ย เอาไงดีเนาะเราเธอ
เราอยู่จะดู
ฮะ ก็ดูก็ดูสิ
พี่
มันใช้เวลามาทำอะไร แน่แน่ดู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 เฮ้ยเอา
เออ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
พอมั้งมีคนอยู่นะครับตรงนี้
ว้าย เออรู้
มีคนอยู่
เธอเรารู้แล้วว่าเธอรักเราอ่ะเราก็รักเธอเราก็รักเธอ
เหมือนหนุ่มสาวจีบกันด้วยไป
ไปล้างนอนดีกว่า
เหมือนกูไม่มีตัวตนตรงเนี้ย
ดูไว้แล้วก็ทำให้กินด้วยนะ
ได้ที่รักชอบใช่ไหม
โอ้
ได้เลยจ้ะ
หนีทำไมล่ะ
ที่รักเออที่รักเราก่อน
เอา
ที่รักตรงนี้มันครัวนะ
เอา
อืมตรงไหนก็ได้เราอะเอ้า
จะดูดิเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยไปตรงอื่นนู่น
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้โห
ไปไปไปไกลๆไปไปขอบสระนู่นไป
ที่รักไปในห้องก็ได้ปะ
เออจบจบไปทำให้จบจบ
ในห้องเหรอ ห้องก็ได้ปะ
จังไรอยู่ไห
เธอ ห้องเป็นอะไรกันวะพี่
ไม่รู้
เรียนเรียนไป
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปแกล้งแมมมอสเพราะตอนนี้แมมมอสเล่นสนุกอยู่
เล่นสนุก
เดี๋ยวไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวไว้ก่อน
แทงด้วย เป็นไหมน่ะ
ไม่เป็นวางมือวางไม่เป็นเลย
เนี่ยสอนกันอยู่
แทงไม่โดนนะ
ที่รัก ที่รักแข่งนี้สิที่รักแข่งนี้นะนี่วางมือนะคะปึ๊บ
เฮ้ย
เนี่ยโอ้ย
ลงเนี่ย
ลงแล้วมิดดั้มเลย
พี่
อะไรอ่ะ
หนูจะเล่นพี่อย่ามากวนหนู
ก็นี่จะสอนนี่ไงมาดูสิ
พี่หนูขนลุก พี่
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
พี่
นี่
หนูขนลุก
เกิดมารักกันมั้ย
เนี่ย
พี่ที่รักเก่งจังเลยอะ
แข่งแม่นน่ะ
อ่ะ สอนสอนสอน
ดูสิ
ไม่ไม่ได้หนูว่าที่รักหลัง
อ่ะพี่รักมาจีบ
เบื่อแล้วเบื่อแล้วแทงสนุกอยากแทงอย่างอื่นน่ะ
จีบ แน่
เอา
เออเล่นเขิน
อ่าให้เขา
เขาไม่เขินเลยเขาว่าเขาจีบแดงเนี่ย
ไปก่อน
ไม่ใช่มันตลกอ่ะ
ไอ้มือเนี้ยจับอย่างนี้ดิ
อย่างนี้
เออเออ เนี่ยจีบอย่างเงี้ยนั่นเป็นอย่างเงี้ย
เออโอ้ย โอ้ย มา จะแทงให้ดู
ไหนแทงให้ดูหน่อยดิ
ทำเขาผิดอะไรมาปะวะ
เออ
ฮะ นั่นแน่
เฮ้ย พี่แทงไม่ลง
เกือบแล้วว่า
นี่ผมเป็นอะไรจริงปะเนี่ย
แทงยังไงเอาแทง
ไม่เชื่อว่ะ
เอาแทง
อยู่ปากดิ
เอาแทงดิ
เออ นั่นนี่ออกแทงอะไร
แทงสนุกที แทงอย่างไงมันไปแทงในห้อง
เออแน่
พี่อยากจะฟาดพี่ด้วยไม้สนุกเนี่ย
เหมือนเก็บกดอะทรงอะ
เฮ้ย พี่อย่าจูบกันดิ พี่
โอ้ กระจอก
รักหัวมากด้วย
ถอดจ่อเลยดิมา
ทำทรงเนี่ย
แล้วหนีกันเถอะ
เฮ้ย
พี่รักของเลย พี่
โอ้ยเหลือช่องสนใจอยากสนใจอยากอยู่ริมสระเดี๋ยวเราจัดริมสระเลย
รอเลยนะไม่ไหมล่ะ
เออ
โอ้แล้วเอาแล้ว
กินข้าวกันยังอ่ะพี่ กินแล้วค่ะ
โอ้
เล่นน้ำตอนไหนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็เล่นแล้ว
อยากเปียกแล้วอ่ะ
ที่รัก
จ๋า
ที่รักมานั่งอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
มานั่งเล่นโทรศัพท์จ้า
เรียกที่รักอย่างเงี้ยพี่ก็เดินหนี
มาทำไมไม่บอกล่ะคะ
อะไร
อยากจะถลกเหลือเกินเนี่ยอยากจะถลกเหลือเกินเนี่ย ทำไมแต่งตัวเซ็กซี่จังล่ะ
เออถ้าเป็นพี่ใส่ชุดเนี้ยพี่ก็ไม่รอดจากห้องเหมือนกัน
ที่รัก
พี่โรใจเย็น
รัก
君の虜になってしまえばきっと。
ไปไหมเราอะไปไหมเราอะขึ้นห้องก่อนไหม
เขาอะต้องขึ้นห้องไม่ใช่เราอะขึ้นห้อง
ที่รักถ่ายรูปอายเขา
อายใครล่ะ
ผมว่าอายไปหมดแล้วเนี่ย
นั่ง
โอกาสได้มาเที่ยวทั้งทีเราก็ต้อง อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
แน่
ที่รักเอาเลยสาว
เบื่อแล้วในห้องอ่ะอยากลองริมสระ หรือจะบนสไลเดอร์ดี
ไปเถอะ
ไม่รู้รอฟังเขาก่อนว่าเขาจะไปที่ไหนต่อ
สไลด์ลงมาสไลด์ลงมาแล้วก็จึ๊บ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 
เขินจังเลยอ่ะ
ลองไหม
จะไปเขินทำไมเรา
เอ้าพี่แพรเขาเขินทำไมอ่ะเราคุยกันสองคนไปเถอะที่รักเราไม่ไหวแล้วว่ะ
เอา ไปไหนไปไหน
ไปในห้องไป
โอ้โหเบื่อแล้วในห้องอยากลองสไลเดอร์
ที่รักก็ไม่
มาไลฟ์สดเลยด้วย
หรือจะนั่งบนเป็ด
เดี๋ยวเป็ดมันจะแตกแล้วเธอ
โอ้โห ก่อนเป็ดจะแตกพี่คงแตกก่อนพี่คงแตกก่อน
จะเขินทำไม
เราอยากโดนจุ๊บตรงนี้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 
จะจุ๊บทั้ง
จะเขินทำไม
เดี๋ยวมานะคะไปห้องต่อ
ค่อยๆเดินนะ
โอ้ย
ตัว ไปลองสไลเดอร์
โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะช่วงนี้นะคะอากาศร้อนแดดแรงไปไหนระวังเป็นฝ้าเป็นกระกันนะคะหรือถ้าเป็นแล้วอย่าลืมซื้อเซรั่มจบทุกจุดพรทีดีโกเซรั่มมาใช้แบบนี้นะคะรับรองว่าหน้าใสไกลจุดดำผิวฉ่ำเหมือนสาวเกาแน่นอนค่ะแบบซองเนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นในราคาซองละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะหรือจะสอยเป็นแบบขวดมาใช้แบบบีก็ได้นะคะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาน่ารักคุณภาพคุ้มราคามากสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ครับ ครับผม